สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าแอมหมานจ้าหมาน เดี๋ยวมาเก็บหม่องนี้ก่อน ยังมีหม่องที่คักกว่านี้อีกอยู่ข้างในพี่น้อง อันนี้เฮามาเก็บข้างนอกก่อนจ้า มันไกลทางอันนี้นะพี่น้องเอ้ย ไกลทาง เอาไกลทางก่อน
สอนเด้พี่น้องเอ้ย
ดอกงามๆ เลยพี่น้อง
จะให้เบิ่งพี่น้อง จะให้เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า พุ้น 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 ว้าว ทางพุ้นก็มีเด้อพี่น้อง ทางพุ้นก็มีเด้อ บ่ได้เนาะ จ้าพี่น้อง
ถ้าเบิ่งยาวๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ข้างในจ้ะ อยู่ข้างในแฮงงาม ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง แฮงดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆ มีทั้งจูมทั้งบานจ้าข้างใน เบิ่งไปยาวๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาตัวนี้ก่อนจ้า ฟ้าวแฮง ฟ้าวแฮงจ้า มันไกลทางแฮงจ้าอันนี้นะ เดี๋ยวเอาตรงนี้เสร็จค่อยไป โอ้ย หมานคักพี่น้องเอ้ย โชคดีแฮงมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นคู่เทื่อจ้า ตื่นเต้นคู่เทื่อ เบิ่งแน่พี่น้อง ป้าแอมจักสิเอาอันใดก่อนพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย โพดโพอีหลีพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นคักเด้ป้าแอม เริ่มต้นบ่ถืก ได้กะต่าหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ กะต่าที่สองเด้อจ้ะบัดนี้ กะต่าหนึ่งน่ะป้าแอมเอามาแต่ภาควัดพี่น้อง เอามาแต่หัวนาจ้า มาส่องเบิ่ง ขึ้นมาแต่นาฝั่งทางนั้นแล้วมาส่องทางนี้พี่น้อง มาส่องทางนี้ก็บานอีก อุ้ย มือหมานป้าแอมนี่นะ เต็มหนึ่ง พี่น้องเอ้ย คักๆ แท้ๆ คักเด้ป้าแอมมักคัก พี่น้องมักเก็บเห็ด อีกจักหน่อย เห็ดเซาออก ป้าแอมสิพาพี่พาน้องไปตึกปลาเด้อค่ะ บัดนี้เด้อ ถ้าลุ้นกับป้าแอมเด้อ ป้าแอมจะพาไปยกยอนะคะ มักหากินพี่น้อง แต่บ่มักกินดอกจ้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เก็บม่วนๆ เลยจ้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้าแอมหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ป้าแอมสิได้มีกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ดึงเอา ดึงเอา ป้าแอมบ่ได้มัก บ่อยากจีม ถ้าดึงบ่ขึ้นยังจีมเด้อพี่น้อง ถ้าดึงได้ป้าแอมจะบ่จีมเด้อจ้ะ
โอ้ ดึงมันขึ้น
เพราะว่ายามนี้ขาเพิ่นยังเหนียวเด้พี่น้อง ยามบ่แม่นยามฝนเด้บัดนี้ ขาในดินเพิ่นค่อนข้างสิอยากเหนียว แต่ถ้าเฮาดึงได้ก็คือได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นพี่น้อง ถ้าดึงบ่ได้จั่งจีมเอา เพราะว่าดินมันเริ่มแห้งเริ่มฮัดแล้วพี่น้อง ดีใจหลายเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ หมานเป็นหมาน
พี่น้องเข้ามาฮอดพี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขนาดดอกงามๆ แท้ ปาดโธ่ สต็อปไว้ลูก นี่พี่น้อง ปูปะจุปะจิปะจิเนี่ย สวนหวายป้าแอมเอง ถ่ายไปเด้อพี่เด้อ พี่น้องจ้า ถ่ายมาแต่พุ้น พี่น้องจ้า ปุ๊
งามไปฮอดพุ้นเด้อ
ปิดไว้ พี่น้อง เห็ดยามแลงเพียงคืองามแท้ฮะ พี่น้อง งามงามแท้ หาอีก หาอีก คักอีหลีอันนี้นะ โอ้ย นะพี่น้องเอ้ย มองงามก็งามเด้อจ้ะ เห็ดก็ได้พี่น้อง มองบ่งามก็ขาสั้นๆ พี่น้อง นี่ มองนี่หน้าสวนป้าแอมนี่ งามจ้ะ มองสวนป้าแอมนี่ ได้ขี้ตั๋วได้นี่ สวนป้าแอมจริงๆ นะคะ นี่พี่น้อง งามคัก พุ้น เยื่องให้เพิ่นเบิ่งแหน่พุ้น กอหน่อไม้หลังเฮือนเฮานี่ เออ มาทางพี้บัดนี้ นี่ เจ้าสิฮู้พี่ก๊อฟ ฮู้โลด ว่าเฮือนเฮาเอง ป๊าด พี่น้อง นี่นะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พุ้นพี่น้อง พุ้นนะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย คักอีหลี เดี๋ยว โอ้ย พี่น้อง งามคักบ่พี่น้อง ช้อนเด้เนาะ นี่ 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 แม่นบ่นี่ ว้าย แม่นเด้อ เด้อ กำลังกะลีกะลี ดินกำลังแตก นี่พี่น้องเอ้ย มา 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 ดอกนี้ พี่ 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 มาทางพี่ เบิ่งอีกกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เสียงดังขามันตุกๆ เลยพี่น้องเอ้ย นะ
ผลงานป้าแอมจ้าพี่น้อง
อีกกะต่าหนึ่งที่เก็บอยู่หลังบ้าน
อันนี้คือกะต่าหนึ่งอีกกะต่าหนึ่ง
หลานสาวหิ้วไปแล้วพี่น้อง
ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง
อันนี้กะต่านี่ป้าแอมเก็บมาแต่หัวนาเนาะ
หลานสาวเอาไปแล้ว
ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากคือเก่า
กะต่าที่เก็บใส่จะบ่เป็นงวงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
คือเก่าเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า